ค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้หลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะมีภารกิจไปดูก้านะคะ ให้ป้านะคะ ที่จำปาดงนะคะ ก็ก่อนจะไปนะคะ ก็มีของมาส่งนะคะเนาะกองใหญ่เลยนะคะ ก็ นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่สาครนะคะคุณแม่สาครมูลสุวรรณนะคะ ที่ ส่งของมาให้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้านี้ของยายแล้วก็ อาหารของสุนัขของคุณลุงนะคะ กับป้านี่ก็จะเอาไปให้นะคะ ที่โคกหนองนานะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับเสื้อผ้าสวยๆนะคะ ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณแม่สาครมูลสวรรณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะค่ะ นี่ก็แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ นันทนานะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่นิดเองนะคะ 20 มิถุนายนนะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่นานะคะที่ ผูกแขนนะคะให้ยายนะคะ 500 บาทนะคะ ก็ขอให้ คุณพี่นานะคะสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงาน ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะค่ะ วันนี้นะคะหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จนี่ก็จะไปดูก้าให้ป้านะคะ ภารกิจเรา เพราะว่าป้ากับลุงบอกว่าหาก้าให้ด้วยนะคะ แต่ว่าพอดีที่สรศรีเนี่ยยังดำไม่เสร็จนะคะ ถ้าเสร็จก็ก้าอาจจะไม่ค่อยเหลือนะปีนี้นะคะ นี่ก็เลยไปวิ่งดินที่จำปาดงนะคะ พอดีเจอนางรำด้วยกันก็เลยถาม ว่ามีก้าไหมนะคะ เขาก็บอกว่ามีนะคะ นี่ก็เลยจะไปดูนะคะ นัดกันจะไปดูก้าให้ป้านะคะ ถ้าได้วันนี้นี่ก็จะให้ เขาไปถอนเลยนะคะ ถอนก้าให้เลยนะคะ ก็ จะไปดูกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะพิกัดอยู่ที่จำปาดงนะคะ นี่ก็จะไปดูให้ป้านะคะค่ะ ถ้าได้แล้วก็จะไปตามคนไปถอนให้เลยนะคะ ว่า ค่ะ เพราะว่า ลุงก็บอกว่าเตรียมพร้อมแล้วนะคะ ว่าที่จะดำนะคะค่ะ ก็เป็นเรื่องที่โชคดีมากๆเลยนะคะเพราะนี่ไปทำงานนะคะ ถามคุณป้านะคะ คุณป้าจินตนานะคะ ที่จำปาดงนะคะ ก็พอดีได้เลยคุณป้าบอกว่ามาเอาเลยนะคะ เพราะว่าเหลือแล้วนะคะนี่ก็ดีใจมากเลยนะคะ จะพาไปดูนะคะ ไปดูแล้วถ้าโอเค วันนี้ก็จะให้คนไปถอนให้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะไปดูก้าด้วยกันนะคะ ที่จำปาดงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ เอาไปติดตามชมด้วยกันนะคะ ว่าก้าเป็นยังไงบ้างนะคะค่ะนี่ก็จะไปดูแล้วก็จะได้เอานี้ไปให้ลุงด้วยนะคะกับป้า ค่ะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณคุณแม่สาครนะคะ มูลสุวรรณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะคะ แล้วก็คุณพี่นันทนานะคะ พี่นานะคะ I am นันทนานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเดินทางไปดูกล้านะคะ ที่จำปาดงนะคะ ถ้าได้ก็จะจ้างคนไปถอนวันนี้นะคะค่ะ มาค่ะ ไปด้วยอยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้นะคะมาดูนะคะนี่พามาชมอะไรนะคะ ภารกิจวันนี้นะคะตามหาก้านะคะ
ตานั้นนะป้าขาย100 จ้านะข้าวเหนียว
อืม
ตกแล้วป้าละวานเมดวานเมด
โอ้ค่ะ
มีป้ากะทิหน้าตานี่ป้ากะทิจงมาดำแค่สองตานี้
อืม
แล้วป้ากะทิขายเมดใครอยากได้ก็มาเอาเลยมาละ3
โอเค
บาท
โอเคค่ะ โอเค กาข้าวเจ้าโอ้โฮ
ข้าวเจ้ากลาง
ข้าวเจ้ากลางนะคะ
แทบ หงนี่เป็นเม็ดแทบ
อือฮือ ข้าวเจ้าโอ้งามเนี่ยว่ะ
นะ
สุดยอด
ขาดป้าเสียดายที่แรกป้าจะดำมานี่
ค่ะ
ป้าบ่ไหวป้าก็เลยว่าเล่นไปเล่นไปเล่นไปมันละแล้ววันนี้
โอ้ แม่นอยู่ข้อยเห็นเจ้าโอ้โฮ
ตานั่นนั่นป้าเขาไงน่ะเจ้าสิลกเอาบ่กี่อันนี่สิดำแค่ตามันก็
กล้างามมากเลยนะคะ กล้าข้าวเจ้าโอ้โฮ อื้อฮือๆ
กล้าผู้ใหญ่ก็จะเหลือเยอะนะพระเจ้าง่ายตานะ
ข้าวเจ้ากลางเนาะ
จ้ะเม็ดสวย
อืม เม็ดสวยนะคะ
หอมเวลาหุงนะ
ค่ะ ตาม
เสียดายกล้านี่
โอ้
คิดว่าจะดำเอาแล้วพ่อใหญ่เพิ่นหว่านไปหว่านมาเบิด
ได้แล้วได้แล้วนะคะ โอ้หน้างามแท้ป้าเจ้าน่ะ
โอ้ฮอดพุ่นละนานะ
ไหนมูน
ฮอดเถียงนาพุ่น
เถียงนา ไหน
อันเด้เถียงนาน่ะในกุกยูคาน่ะ
โอ
เขตสุดนั่นล่ะ
้
สุดเถียงนาพอดี
กี่ไร่ครับป้า นาจักไร่
26 ไร่
โอ้โฮเศรษฐีนะคะ
ทุกปีก็ดำเอาเบิดดำบ่ได้จ้างได้ ดำซองเท่าดำเองลกเองก้าน่ะทุกปีน่ะปีนี้ก็เลยบ่ไหวก็เลยว่า
นาคุณป้านะคะ โอ้อายุเท่าไรแล้วลกเองดำเองนี่
จ้า
อายุเท่าไรแล้วคุณป้า
56 57
โอ้โฮ เก่งแท้
ลกทุกมัดดำทุกมัดเองเลย
โอ้โฮ
ปีนี้บ่ไหวก็เลยหว่าน
ดูนะคะ
เขตมันก็ตัวนั่นล่ะ
ป๊า ด
ตัวนั่นล่ะดิ่งลงไปสุดพูนละ
อืม
ทางนี้กับเขตนี้ล่ะเขตไผ่เหลืองๆนี่ลงไปจนสุดฮอดเถียงนาพุ่น
โอ้โฮสุดยอด ค่ะ อืม จ้างไผน้อมาลกน้อ
ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ได้นาตรงนี้น่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้เอาใส่ปุ๋ยเลยนะ เอาน้ำ เลี้ยงเอา น้ำฝ่ายออกมาเลี้ยงเอาปุ๋ยเนี่ยบ่ได้ใส่เลย
โอ้ ได้หน้างามเนาะคุณป้าโอ้
ใส่ปุ๋ยถ้าใส่ปุ๋ยเม็ดถ้าใส่ปุ๋ยหมากปุ๋ยอะไรเนี่ยมันจะเม็ดมันจะบีแตกเลย
สุดยอดสุดยอดหน้าสวย
เม็ดมันแตกมันจะขึ้นล้าน่ะ
กานี่ก็สิลกง่ายมึงอยู่เนาะ จักแล้ว
พ่อใหญ่แล้วลกดำมันสองม่องแล้วว่าลกง่าย
เออ
ข้าวเจ้ามันจะง่ายกว่าข้าวเหนียวอยู่เด้
เนาะ ค่ะๆ
ผู้ใดอยากได้เนี่ยข้าวเจ้ามาเอาโลด
เดี๋ยว
เสียดายกล้า ที่แรกไอ้ให้คุณได้โทรมาแล้ว เขาเจ้าก็ว่า ผู้นี้ว่าที่แรกว่าจะเอา
อืม
บ่เอาแล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยเออปล่อยให้ผู้อื่นบัดนี้ อยากได้ก็ปล่อยไป
ค่ะ วันนี้ภารกิจตามหากล้านะคะ ให้ป้านะคะ เจอแล้วนะคะ กล้าข้าวเจ้ากลางนะคะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่ก็มาคุยกับคุณป้าแล้วนะคะ สุดยอดจริงๆเลยนะคะ กล้าข้าวเจ้ากลางนะคะ เดี๋ยวก็จะไปถามนะคะคุณป้าว่า จะใช้กี่มัดนะคะ ค่ะ โอ้ เนาะ ค่ะ กล้าสวยมากเลยนะคะ กล้าสวยมากเลยนะคะ ภารกิจวันนี้ เขาว่ามันแรงบ้านเฮาไม่แรงนะคะ ค่ะ ดีใจมากเลยนะคะ วันนี้ภารกิจเราตามหากล้าสำเร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็หามาหลายที่แล้วนะคะ พอดีได้ที่ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็จะโทรถามนะคะ ลุงป้าว่าจะใช้กี่มัดดีนะคะ ค่ะ
ดำแล้วมันก็บ่ค่อยจะมีหญ้าได้ ทางเฮาดำแล้วนะ
เนาะ
ถ้าทางเฮาบ่ดำคือหน้าทงนั่นปีกายนี่ โอ้ย หญ้าเขานก
โอ้ ค่ะ
แทบจะปีนี้เขาเจ้าละดำเอาบัดนี้ ดำซะก่อนสักปีสองปีแล้วก็จังนั้น
ป๊าด น้ำก็ผลึกเนาะ โอ้ อันนั้นเขาเอ็ดฝายบ่
แม่น
สำพอจังเป็นเสียง อุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณป้าจินตนานะคะ ที่ให้กล้ามานะคะ นี่ก็จะไปจ้างคนมาถอนให้ลุงกับป้านะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องนิตยาชาแนลบ้าน ส.สวัสดีค่ะ